ตอนนี้
สาวจะมีความสุข
เจ้าบ่าวกำลังรอเจ้าสาวลงมา เอาปั๊มตะโกนดังๆเรียกเจ้าสาวลงมา นุ้ย บอก อะไรนะ ปั๊มรักนุ้ยป่ะ ต้องแบบออสป่ะ บอกหลายๆทีได้ไม่เป็นไร
อยากฟังเพลงเขาบอกว่าซองแล้วต้องเพลงด้วย
อ้าวไม่ อ้าวเจ้าบ่าวร้องเพลงหน่อย
ร้องเพลงด้วยเขาบอกว่า
เจ้าสาวถึงจะยอมลงมา ให้ปั๊มเล่นกีตาร์ได้เนี่ย โชว์กีตาร์หน่อย
ทำไงได้รักลูกสาวกันแล้วเนี่ยลูกเอ้ยตอนนี้อะไรก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ต้องทุ่มสุดตัวแล้วปั๊ม
เพลงไหนที่พี่นุ้ยชอบฟังมากที่สุด อยากบอกอะไรพี่นุ้ยบอก
ท่อนเดียวพอ
โอเคเลยแค่นี้เจ้าสาวฟังซึ้งน้ำตาไหล
ยังไม่ได้ยินเลยว่าเพลงอะไร
มาได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้วพร้อมฟังพร้อมฟัง
ท่อนฮุกเลยแล้วกันนะนุ้ย หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุด ความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับเมื่อกี้
ยังไม่ได้ยินเสียงเจ้าสาวเลยว่าพอใจไหม ผมไม่น่าถามเลยคำนี้